สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นตอนพิเศษครับสำหรับผู้ที่กำลังจะผ่าตัดแบบส่องกล้องกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนั้น อาจจะมีข้อสงสัย และกังวลใจนะครับว่าก่อนและหลังการผ่าตัดแบบส่องกล้องนั้น เราควรเตรียมตัวอย่างไร และในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาแนะนำการเตรียมตัวก่อนและหลังการส่องกล้องกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท และเราก็ไปเริ่มรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ ในคลิปนี้จะเป็นคำแนะนำเบื้องต้นครับ ทั้งนี้ก่อนและหลังผ่าตัด แนะนำปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ด้วยนะครับ เพราะว่าภาวะของคนไข้แต่ละท่านจะไม่เหมือนกันครับ
ครับสำหรับการเตรียมตัวก่อนการส่องกล้องกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทหรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับซึ่งการเตรียมตัวโดยส่วนใหญ่เนี่ยการผ่าตัดส่องกล้องจะเป็นการผ่าตัดที่เล็กนะครับเพราะว่าไม่ได้เปิดผ่านะครับแต่ยังไงก็ต้องเตรียมตัวให้ดีจะได้วางแผนในการใช้ชีวิตหรือการวางแผนลางานได้นะครับการส่องกล้องนั้นมีหลายวิธีนะครับจะเป็นกล้องจุลทรรศน์หรือว่ากล้องแบบรูเดียวหรือกล้องแบบ2รูนะครับซึ่งวิธีที่ผมทำนะครับก็จะเป็นแบบกล้องแบบ1รูนะครับก็คือส่องกล้องเข้าไปจุดโดยตรงเลยก็คือรูกล้องกับรูทำการในการผ่าตัดเนี่ยคือรูเดียวกันนะครับไม่ต้องเปิด2กล้องหรือจากกล้องจุลทรรศน์มองด้านนอกซึ่งก็เป็นวิธีที่ทำได้รวดเร็วแล้วก็เป็นแผลที่เล็กซึ่งก่อนการส่องกล้องเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วการส่องกล้องจะมี2วิธีก็คือการส่องกล้องแบบการดมยาสลบหรือการส่องกล้องโดยการใช้ยาชาเฉพาะที่แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะพูดถึงในแนวของการดมยาสลบนะครับเพราะคนไข้จะไม่รู้สึกตัวอะไรนะครับส่วนบางทีการอันไหนที่มันเล็กมากเนี่ยเราก็ใช้ยาชาทำเฉพาะจุดได้เช่นกันนะครับซึ่งการเตรียมตัวหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเตรียมตัวเพื่อก่อนการดมยาสลบนะครับซึ่งการดมยาสลบเนี่ยเราอาจจะต้องตรวจเลือดสุขภาพทั่วไปอย่างเช่นในกลุ่มของเม็ดเลือดแดงหรือว่าโรคประจำตัวต่างๆเบาหวานหรือค่าการอักเสบต่างๆนะครับส่วนในผู้สูงอายุหน่อยที่เราไม่มั่นใจเรื่องหัวใจของท่านเนี่ยเราอาจจะตรวจการทำงานของหัวใจจะเป็นในกลุ่มของการดูเอ็กโคหรืออัลตราซาวด์หัวใจเพื่อดูการบีบตัวของหัวใจว่าบีบตัวได้แรงขนาดไหนนะครับว่ามีความเสี่ยงกับการดมยาขนาดไหนนะครับหรือการดูกราฟของหัวใจว่า วงจรของไฟฟ้าเนี่ยของผู้ป่วยเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเพื่อจะได้ประเมินความเสี่ยงของคนไข้ก่อนเสมอว่าเราจะต้องป้องกันความเสี่ยงอย่างไรนะครับส่วนการผ่าตัดนะครับเราก็จะเป็นการนอนคว่ำแล้วก็ดมยาสลบนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการส่องกล้องแบบรูเดียวนะครับที่เข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่การเสียเลือดก็จะน้อยมากเพราะว่าในการกล้องก็จะมีน้ำเพื่อทำให้เราเห็นภาพชัดเนี่ยก็จะเหมือนเป็นแรงกดที่ทำให้เลือดของคนไข้เนี่ยหรือผู้ป่วยเนี่ยออกน้อยไปด้วยนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการส่องกล้องรูเดียวในบริเวณ1ระดับเนี่ยอาจจะเสียเลือดประมาณสัก5 cc หรือน้อยกว่านั้นนะครับหลังจากที่ เราส่องกล้องเอาจุดที่กดออกเนี่ยเราก็ปิดแผลแผลเนี่ยก็จะประมาณสัก1เซนติเมตรนะครับหลังจากนั้นเราอาจจะมีสายระบายเพื่อระบายเลือดที่คั่งค้างของบริเวณของตัวที่เราส่องกล้องเนี่ยแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก่อนจะเสร็จการผ่าตัดเนี่ยผมจะดูดบริเวณน้ำส่วนเกินออกก่อนนะเพื่อไม่ให้คั่งในบริเวณด้านในแต่เพื่อความชัวร์เนี่ยเราก็จะใส่สายระบายเพื่อไม่ให้สารหรือเลือดคั่งบริเวณด้านในด้วยเช่นกันเพื่อป้องกันการติดเชื้อหรือการคั่งของสารเหลวด้านในนะครับหลังจากผ่าตัดเนี่ยก็จะมีสายระบายของเลือดที่ตรงบริเวณผ่าตัดแล้วก็มี สายระบายตรงปัสสาวะนะครับว่าเพราะว่าเราไม่อยากให้ปัสสาวะตอนระหว่างผ่าตัดแต่หลังจากนั้นเนี่ยสัก1วันเนี่ยเราจะเอาสายที่สวนปัสสาวะออกนะครับแล้วก็ให้ปัสสาวะได้เองแล้วก็เอาสายระบายที่บริเวณของตัวที่ระบายออกจากแผลผ่าตัดเนี่ยออกเลยเพราะว่าเป็นแผลเล็กแล้วเลือดก็ไม่ออกแล้วนะครับหลังผ่าตัดเนี่ยคุณหมอโดยส่วนใหญ่ก็จะ ให้ยาลดปวดเพื่อป้องกันการปวดด้วยไปอีกชั้นหนึ่งนะครับพอคนไข้ฟื้นตัวแล้วเนี่ยก็ถ้าเกิดพอเริ่มกินได้เราก็จะให้เริ่มกินเลยนะครับแล้วก็สายที่น้ำเกลือที่ให้ก่อนผ่าตัดเนี่ยเราก็จะเอาออกนะครับพอคนไข้พอรู้สึกตัวได้แล้วเนี่ยครับเอาสายระบายตัวหลังหรือว่าสายสวนปัสสาวะเพื่อป้องกันตอนปัสสาวะตอนผ่าตัดหรือก็เช็คสารน้ำตอนที่ผ่าตัดไปด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการส่องกล้องเนี่ย เราก็จะดูการเข้าออกของน้ำเสมอนะครับหลังจากเราสายออกแล้วเนี่ยพอคนไข้พอรู้สึกตัวดีเราก็พยายามให้นั่งก่อน พอลองฝึกนั่งตรงตัวได้แล้วเนี่ยเราก็จะให้ฝึกเดินเลยนะครับก็โดยส่วนใหญ่ก็วันรุ่งขึ้นเราก็จะให้ฝึกเดินเลยพอกินอาหารได้ฝึกเดินได้เข้าห้องน้ำได้ฝึกได้แล้วเนี่ยวันต่อมาเราก็ให้กลับบ้านนะครับซึ่งไหมเนี่ยส่วนใหญ่เราจะตัดไหมหลังจากที่ส่องกล้องไปประมาณที่ 1-2 อาทิตย์อยู่ที่ ลักษณะของแผลนะครับส่วนการเดินก็ในช่วงแรกแนะนำก็อาจจะเป็นใส่ที่รัดเอวก่อนแล้วก็ในรายที่ยังเดินไม่คล่องเราอาจจะอย่างเช่นผู้สูงอายุท่านที่โดนกดมานานเนี่ยไม่ได้เดินมานานหรือนั่งรถเข็นมานานเนี่ยพอเดินแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่คล่องเนี่ยอาจจะให้เป็นเดินไม้สี่ขาก่อนแต่ถ้าเป็นคนหนุ่มที่มีความแข็งแรงอยู่แล้วแต่อาจจะเกิดจากหมอนรองกระดูกปิ้นไปทับเนี่ยก็จะให้เดินเลยนะครับอาจจะมีประคองเล็กน้อยหรืออาจจะแต่ต้องใส่ที่รัดเอวเพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่หลังจากผ่าตัดนะครับเพราะว่าแผลเล็กบางทีจะไม่ได้ใส่ใจว่าผ่าตัดมาบางทีไปเดินเร็วเลยเนี่ย ก็อาจจะไปเกิดการอักเสบได้ในช่วงหลังส่องกล้องเสร็จก็กลับบ้านเนี่ยแนะนำให้คนมารับดีกว่านะครับอย่าเพิ่งขับรถเองส่วนการยกของหนักเนี่ยผมแนะนำประมาณสัก6อาทิตย์ถึง3เดือนนะครับเพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะครับส่วนชีวิตประจำวันเนี่ยก็สามารถเดินยืนกินข้าวอะไรได้ปกตินะครับเข้าห้องน้ำได้ส่วนการออกกำลังกายเช่นเดินหรือว่าเดินไกลอะไรเนี่ยก็แนะนำประมาณสัก1เดือนนะครับส่วนการวิ่งอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็นคนหนุ่มอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้หลังจากที่ส่องกล้องไปประมาณสัก2เดือนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเป็นซ้ำในช่วง2เดือนแรกถึง3เดือนแรกนะครับส่วนแผลผ่าตัด ส่วนใหญ่ก็จะปิดเป็นกันน้ำนะครับแต่ว่าถ้า ให้สะอาดเนี่ยก็แนะนำอาจจะทำแผลทุกวันเพื่อความสะอาดนะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังจะผ่าตัดแบบส่องกล้องกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับส่วนท่านใดนั้นนะครับต้องการซื้ออุปกรณ์ประคองหลังเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะครับและหากท่านใดนะครับต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าสามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ ทั้งนี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการสั่งสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์สามารถดูข้อมูลติดต่อหรือสแกนไลน์ที่ด้านหน้าได้เลยนะครับและหากท่านใดนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการจัดส่งสินค้าด่วนทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งทาง Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าสวัสดีครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้าและอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ